อะไรวะนะกูเดินไปไม่ได้เลย เชี่ยอะไรมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยมันจอดอะไรตรงนี้วะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นงง สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์นะฮะ วันนี้สรุปก็ไม่มีเรียนนะฮะตอนแรกเขาบอกว่าจะเรียนออนไลน์แต่ว่าอาจารย์คงแบบไม่สบายจริงๆก็เลย ยกคลาสไปก่อนนะฮะ นี่ผมจะออกไปซื้อชาร้านเดิมแหละคอแห้งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะก็นั่งดูคน react วันพีซไปเรื่อยแหละเพราะว่าวันนี้มันไม่มีเรียนไม่มีอะไรทำนะฮะ เมื่อกี้เดินมาเห็นมอไซค์จอดอยู่เต็มเลยกูโคตรงงเลยว่ามันมีอะไรกันนะฮะมองเข้าไปในตึกก็ มองเข้าไปในตึกแบบว่ามีคนประชุมอะไรกันอยู่แต่ทำไมเขาถึงมากันมอไซค์หมดเลยหรือไงวะ มันคืออะไร ชุมนุมมอเตอร์ไซค์หรือไงวะแม่ง นี่ก็ อยู่ที่ร้านชาเนี่ยนะฮะนั่งอยู่ เฮ้ยแต่ก็สงสัยนะว่าแม่ง มอเตอร์ไซค์เขา สรุปทำไมเขาถึงเป็นมอเตอร์ไซค์หมดเลยไม่มีรถยนต์เลยนะมีแต่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ก็ที่เห็นอยู่ คือแม่งจอดกันซะจนเดินไม่ได้ต้องเดินออกมาเดินข้างถนนนะฮะถึงจะผ่านไปได้ เป็นเหตุการณ์แปลกประหลาดนะฮะคือผมว่าถ้าเกิดไม่ใช่โชว์รูมผมไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์จอดกันเยอะขนาดนั้นมาก่อนนะฮะ แบบในพื้นที่เล็กๆแบบนั้นนะ ถ้ามอเตอร์ไซค์เยอะๆเคยเห็นอยู่แล้วแต่ว่าจอดในพื้นที่แบบนั้นนะเยอะๆขนาดนั้นนะไม่เคยเห็นนะฮะแม่งโคตรแปลกเลยแต่เดี๋ยวผมรอน้ำก่อน เดี๋ยวไปละ แล้วก็ได้ชามาแล้วนะฮะเดินกลับร้านแล้ว ไอ้เดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้ดูเหมือนว่า จะมีร้านมีอะไรมาสร้างใหม่หรือเปล่า ไอ้ที่บอกให้เช่ามันก็ไม่มีอยู่แล้วอะแต่แล้วเหมือนมีคนจะสร้างอะไรด้วยก็สงสัยอยู่นะฮะว่าจะเป็นอะไรต่อ แต่นั่นแหละนี่เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็มีเรียนตอนเช้าสินะใช่พรุ่งนี้มีเรียนตอนเช้าพอเรียนตอนเช้าเสร็จก็จบแล้วนะฮะอาทิตย์นี้ก็ไม่มีเรียนละ เดี๋ยวกลับร้านก่อนแล้ว ไม่รู้ ยังอยู่เลย เดี๋ยวเดินกลับร้านแล้วนะ เขาเริ่มกลับกันหรือยังวะหรือว่า ยัง ไม่อะ มอไซค์กันอยู่กันเต็มเลยนะฮะยังเดินผ่านไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ อ๋อก็เนี่ยนั่งเหมือนนั่งประชุมอะไรกันไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วเนี่ยเข้าร้านละ ไม่รู้สั่งข้าวมาไม่รู้มายังนี่ก็ อาหารที่สั่งเข้ามาแล้วนะฮะซูชินะฮะซูชิเพราะวันนี้กินข้าวไปแล้ว2กล่องก็เลยกินซูชิด้วยนะฮะไม่รู้จะสั่งอะไรอย่างอื่นด้วย แล้วก็ชาก็อยู่นี้นะฮะแล้วเมื่อกี้เดินลงไปก็สังเกตเห็นนะฮะว่า มีพัสดุมาส่งแล้วนะฮะมันคือหนังสือวันพีซ2เล่มนะฮะช่วงนี้ได้หนังสือการ์ตูนหลายเล่มเลยนะฮะแต่เนี่ยไอ้นี่ผมสั่งมาตั้งหลายวันแล้วแหละมันเพิ่งจะมานะ นั่นแหละฮะนี่เดี๋ยวผมก็ กินซูชิกันถ้ากินซูชินั่งเล่นคอมอะไรไปผมไปแล้วพอ ถ่ายเสร็จเดี๋ยวก็นอนแล้วนะเพราะว่าพรุ่งนี้เรียนเช้านะฮะ นั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะฮะ นี่วันนี้จัดห้องใหม่นิดนึงก็ พวกกระป๋องเอามาไว้ข้างทีวีตรงนี้แทนนะฮะเพราะว่า ปกติตอนก่อนผมเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม เวลาผมจะหยิบการ์ตูนเนี่ยมันหยิบผมต้องหยิบกระป๋องออกมันโคตรน่ารำคาญเลยก็เลยเอาย้ายไปไว้ตรงนั้นนะฮะเพราะว่าสองวันนี้ผมอะไรอะผมเอาไว้พวกโจโจ้ที่ผมซื้อเมื่อวานใส่ชั้นแล้วก็เพิ่งเอาวันพีซใส่ไปไงผมก็เลยนึกได้ไอ้เหี้ยกระป๋องไม่น่ารำคาญชิบหายเลยก็เลยเอาไปไว้ตรงนั้นแทนนะฮะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> พอผมเรียนจบผมคงจะย้ายผมอาจถ้าเกิดผมได้งานได้อะไรพวกนี้ผมก็คงจะย้ายไปจากที่นี่มั้งเดี๋ยวให้ห้องใหญ่กว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาที่วางกระป๋องนะฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องหาชั้นใหม่ด้วยสิวะว่าถ้าเกิดกูย้ายไปกูต้องเอาการ์ตูนไปด้วย <laughs> ดูกันแล้วกันนะฮะนั่นแหละฮะเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วนะพรุ่งนี้มีเรียนตอนเช้าวิชาหนึ่งนะฮะก็จะแหละนะฮะถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับเมียว